ประตูใจ อ่าท่านเศรษฐีครับประตูใจให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม ให้บอกรักน้องลูกหนูอ่ะเอาไม้ให้เจ้าบ่าวครับท่านอ่าเจ้าบ่าวไอครับ ให้บอกรักภาษา เอาภาษาที่หนึ่งภาษาไทย หนึ่งสองสาม
พี่อาร์รักหนูครับ
ไม่ดังหนึ่งสองสาม
พี่อาร์รักหนูครับ
ภาษาที่สองภาษาเกาหลี
안녕하세요
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำท่าด้วยหนึ่งสองสาม
안녕하세요
อ่าภาษาที่สาม ภาษาจีนหนึ่งสองสาม
我爱你
หนึ่งสองสาม
我爱你ลูกหนู เด้อ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
我爱你เด้อ
พอไหมคะ พอใจนะอ๋อ โอ้ยโอ้ยประตูอะไรครับท่าน โอ้ประตู อ่าให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ อ่าให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม ได้เหรอไม่เล่นอะไรสักหน่อยเหรอ อ่าไม่เล่นอ่ะรับซองโอ้ยโอ้ยประตูอะไรครับท่าน ประตูอะไรครับ ประตูลับนิรันดรให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม เข้าได้เลยเหรอไม่เล่นอะไรเหรอเอาซองอย่างเดียวอ่าซองอย่างเดียวโอ้ยโอ้ย อ่าอันนี้ประตูอะไรครับ ประตูอะไรครับประตู ประตูสารพัดนึกให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ เข้าได้ครับ เข้าได้เหรอไม่เล่นอะไรหน่อยเหรอวัยรุ่น ครับ วัยรุ่นไม่เล่นอะไรหน่อยเหรอ ไม่เล่นแล้ว เอาซองอย่างเดียว อ่านี่ดีกว่าประตูเจ้าสาวนี่ดีกว่าอ่าประตูเลยครับ
ประตูหัวใจค่ะ
ประตูหัวใจ ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำยังไงครับ
เอ่อบอกรักหวานที่สุดค่ะจนกว่าหนูจะได้ยินนะคะ
อ่า อ่าต้องหันนะน้องน้องลูกหนูคะ มาให้กำลังใจหน่อย เดี๋ยวนะหันแป๊บนึงหันหันหน้าหันหน้าไปหา อ่าหนึ่งสองสาม
น้อง น้องลูกหนูครับมาให้กำลังใจพี่อาร์ตหน่อยครับ
อ่าทำท่าสลังเฮโยด้วยกัน
สลาเฮีย
น้องลูกหนูทำด้วยหนึ่งสองสามสลัง เจ้าบ่าวทำเลยเจ้าบ่าวพร้อมกันช่างภาพจะได้ภาพ ภาพประวัติศาสตร์หนึ่งสองสามน้องลูกหนู น้องลูกหนูเจ้าบ่าวเขาทำเอาใหม่หนึ่งสองสาม ตารางเฮโยค้างไว้ค้างไว้ทางบ้านตามไม่ทันหนึ่งสองสามตารางเฮโย แชะอ่า ได้ภาพแล้วพอใจไหมคะ พอใจไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่พอใจ ทำยังไงคะทำยังไง
ให้ท่องคาถาบูชาเมีย
ท่องคาถาบูชาเมีย อ่าเตรียมตัว เอาเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์
ท่องท่องให้ฟังก่อนท่องให้ฟังก่อน
โทรศัพท์กดคาถาบูชาเมีย
เอาวันท่องให้ฟังก่อน